สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับอีกครั้งกลับเข้าสู่ Channel TCityzens เล่นข่าวแมนซิตี้หลังจากที่ก็หายไป หายจากการทำคลิปอัปเดตข่าวไปประมาณสอง สองวันนะครับ ก็วันพฤหัสกับวันศุกร์เนาะแล้วก็อย่างที่ผมได้อัดคลิปชี้แจงไปเมื่อ เมื่อช่วงดึกๆของเมื่อวานนี้ครับก็อย่างที่ที่ทราบกันว่าอยู่ๆวิดีโอมันก็หายไปนะครับจากช่องก็เลยรู้สึกว่า เออมันมันทำอะไรไม่ได้นะ ตอนนั้นก็เลยแบบพยายามติดต่อเพื่อที่จะเอาวิดีโอของช่องกลับคืนมาแล้วเมื่อวานมันก็อยู่ๆมันก็มากลับมาแบบงงๆนะผมก็ยังไม่รู้สาเหตุ ก็เลยวันนี้จะมาทำคลิปเหมือนเดิมครับผมก็เป็นการเรียกว่าไล่เรียงแล้วก็อัปเดตข่าวที่ เมื่อวันพฤหัสศุกร์นั้นผมไม่ได้รายงานไปแล้วกันก็จะอัปเดตจากวันนั้นมาถึงวันนี้เลยว่าสถานการณ์ปัจจุบันนั้นมีอะไรคืบหน้าแล้วก็อัปเดตไปบ้างนั่นเองนะครับ วันนี้ครับผมเมื่อคืนเรืออุ่นสวยครับถล่มบาร์นลีย์ไปสี่ประตูต่อศูนย์ยับเยินเลยนะครับผมอัปเดตดีลกรีลิชล่าสุดครับผมจากตั้งแต่วันพฤหัสมาถึงวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับรวมไปถึงแฮร์รี่เคนครับผมอยากจะย้ายมาเล่นกับกรีลิชด้วยนะผมแล้วก็รอคุยกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับผมที่เจ้าตัวจะกลับมาฝึกซ้อมแล้วก็รายงานตัวกับทางสเปอร์นั่นเองรวมไปถึงซิตี้ครับมีข่าว หลุดออกมาว่าให้ความสนใจกับแบ็กซ้ายของทางเบนฟิก้าอย่างกริมันโดนะครับซึ่งกริมันโดเนี่ยก็เคยเป็นข่าวกับซิตี้เมื่อหลายฤดูกาลที่แล้วแล้วก็กลับมามีข่าวอีกหนึ่งรอบเราไปดูรายละเอียดของข่าวกันได้เลยนะครับก่อนอื่นก่อนจะไปฟังข่าวนะครับก็ ย้ำเตือนกันเรื่องของความปลอดภัยกับโควิด สิบเก้า นะครับก็อยากจะให้ดูแลตัวเองกันดีๆครับผมล้างมือบ่อยๆแล้วก็ ออกนอกบ้านก็ใส่หน้ากากสองชั้นนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมหวังว่าวิดีโอจะไม่หายไปอีกแล้วนะ เพราะว่าอยากทำข่าวแล้วก็อยากอัปเดตข่าวให้เพื่อนๆแล้วก็แฟนๆช่องได้ฟังกันในทุกๆวันนะครับผมโอเค มาเริ่มกันที่ เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเมื่อวานนี้ครับผมก็เป็น เกม Pre-Season นะนัดที่สอง ของทางสโมสรเราพบกับสโมสรบาร์นสลีย์นะ จากแชมเปี้ยนชิพนะครับผมซึ่งสกอร์ก็ออกมา สี่ประตูต่อศูนย์นะครับผมซึ่ง mancity นั้นได้ประตูจากครึ่งแรกนั้นสามลูก แล้วก็มาได้ประตูปิดท้ายสี่ประตูต่อศูนย์ในช่วงครึ่งหลังอีกหนึ่งลูกนะครับผมไล่เลียงคนยิงประตูก็เป็นซามูเอล อิดูซี่นะครับผมที่ยิงประตูจากนัดที่แล้วก็เป็นดาวรุ่ง นัดนี้ก็ยิงได้อีกหนึ่งประตูเป็นประตูเบิกร่องให้ทีมเราขึ้นนำหนึ่งศูนย์จากนั้นเป็นเบนไนท์ครับผมคนนี้เลย ก็ยิงประตูที่สอง เป็นการ tap in เข้าไปนะครับผมง่ายๆ ก็ขึ้นนำ สองศูนย์ ซิตี้ยังไม่พอใจครับผมยิงอีกหนึ่งลูกในครึ่งแรกจากการที่ เบนจามินเมนดี้วางบอลโค้งๆจากกราบซ้ายมาที่กราบขวาริยาดมาเลสวิ่งเข้ามา half volley ด้วยซ้ายเข้าประตูแบบสวยงามสุดสวยนะครับผม ซึ่งก็ทำให้ซิตี้นำ สามศูนย์ ในครึ่งแรกจริงๆก็ รูปเกมก็ซิตี้คุมได้ทุกอย่างนะครับผมรวมไปถึงก็ตรงกลางกับ ตรงกลางกับช่วงกองหลังเนี่ยมันทางบาร์นสลีย์ค่อนข้างเจาะยากเพราะว่า ซิตี้เราใช้ผู้เล่น senior หมดเลยนะครับผม senior หมดเลยทุกทุกทุกตำแหน่งนะ ไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาเซนเตอร์ตรงกลางสองคน แล้วก็รวมไปถึงมิดฟิลด์ตัวรับก็เป็นเฟร์นันดินโญ่ด้วย ก็ทำให้เกมบุกของบาร์นสลีย์นั้นค่อนข้างจะ โดนลดทอนประสิทธิภาพลงไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ครึ่งหลังมาได้ประตูปิดปิดท้ายจากนาธานอาเก้อีกหนึ่งลูกนะครับก็จบเกมครับผม mancity เอาชนะบาร์นสลีย์ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ก็ทำให้เก็บชัย สอง นัดติดนะครับผมจากการที่ชนะเปรสตันนอร์ทเอนในนัดแรก สอง ประตูต่อศูนย์นั่นเอง แล้วก็นี่ครับผม เค ดี บี <laughs> ไม่ได้ลงแต่มาดูเพื่อนไม่รู้ทำไมพี่แกทำหน้าอย่างนี้นะครับผมอาจจะยิ้มกริ่มแบบว่ากล้องแอบถ่ายอะไรอย่างนี้นะครับผม <laughs> ก็อยากเห็นเขาลงมา บนฟลอร์หญ้านะครับผมสำหรับ เค ดี บี นะครับผมเควิน เดอบรอยเนอร์นั่นเอง ก็คงจะ ได้ร่วมฝึกซ้อมกับทีมใน session หน้านะครับผม ก็ประชาสัมพันธ์ด้วยครับสำหรับเอาก่อนจะมาไปประชาสัมพันธ์ ก็มาพูดถึงเรื่องสัมภาษณ์หลังเกม เกี่ยวกับสัมภาษณ์ของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาเกี่ยวกับ ฟอร์มการเล่นในนัดนี้นะครับผมเป๊ปก็ได้ให้ สัมภาษณ์ไว้ว่า pre-season นี้เนี่ยมันมีหลายสิ่งที่ต้องปรับปรุงนะครับผมคู่แข่งนั้นพยายามที่จะเล่นอยู่ในระดับที่สูงสุดของพวกเขา เราเองก็เช่นกัน เราเนี่ยเชื่อมต่อกันได้ดีก็คือ connect connection ball ส่งบอลเชื่อมต่อ ประสานงานกันได้ดีเนี่ยในครึ่งหลังมากกว่าครึ่งแรก แต่ใช่มันคือบททดสอบที่ดี แต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยเรายิงได้ถึงสามประตูนะ แต่เป๊ปก็บอกว่าครึ่งหลังเนี่ยเราอาจจะมีความลื่นไหลในการต่อบอลมากกว่า แต่ว่าอาจจะยิงประตูได้ไม่เยอะเท่า วันอังคารหน้าเราจะมีอีกหนึ่งเกมสำหรับผู้เล่นสำหรับทุกคนและมันเป็นเรื่องที่ดี ก็คือกำลังเป็นเรื่องที่ผมกำลังจะประชาสัมพันธ์ เดี๋ยวจะจะพูดให้ฟังนะครับผมว่าเป็น เกมกับทีมอะไรนะครับผม แล้วก็ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นก็ได้ชื่นชมทางสโมสรบาร์นสลีย์ด้วยนะครับว่าฉันคิดว่าพวกเขานั้นต้องการที่จะทดสอบอระบบการเล่นของทีม และในครึ่งหลังเนี่ยพวกเขาก็ทำได้ดีด้วย บาร์นสลีย์เป็นทีมที่มีอายุน้อย แล้วก็มีมาคุชชอปเพื่อนของฉันนั้นเป็นเป็น ผู้จัดการทีม แล้วก็หวังว่าพวกเขานั้นจะมีฤดูกาลที่ดี มันเป็นเกมที่ดี พวกเขาพยายามที่จะเล่น เราสร้างโอกาสและตั้งรับในสถานการณ์ที่ดีจริงๆ ใช่แล้วเป็นเกมที่ดีมากๆเลย ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาหลังเกมนะครับ ว่าก็ได้ชื่นชม แล้วก็ยังต้องบอกว่ามันอาจจะยังมีบางอย่างที่ยังต้องปรับปรุงสำหรับฟอร์มการเล่นนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะประชาสัมพันธ์ก็คือสโมสรเรานั้นจะมีเกมอ่า Pre-season นัดที่สามนะครับผมแทรกระหว่าง อ่าเกม Community Shield นะครับผมซึ่งจริงๆอ่ะตอนแรกยังไม่มีเกมนี้นะครับผมก็คือจะพบกับ Blackpool นั่นเองในวันที่ สี่ สิงหานะครับผมแล้วเราก็จะไปพบกับทาง Leicester City ในศึก Community Shield ชิงโล่การกุศลในวันที่ เจ็ด นั่นเองนะครับก็จะเป็นเกมคั่นเรียกได้ว่าเป็นเกมรับแข้งนัดสุดท้ายก่อนที่เราจะไปชิงโล่การกุศลอย่าง Community Shield นั่นเองนะครับก็สามารถติดตามกันได้ครับผม ก็สำหรับ Blackpool ก็น่าจะมีถ่ายทอดสดทาง อ่า City ที วี เนี่ยแหละครับผม ก็เพื่อนๆคนไหนอยากรับชมก็สามารถติดตามกันได้ในวันที่ สี่ สิงหาคมนั่นเองนะครับ โอเคต่อมาเป็นเรื่อง เกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะบ้างที่ ตั้งแต่วันพฤหัสแหละผมไม่ได้ทำคลิปใช่ไหมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับดีลของแจ็คกรีลิชครับผมที่ตอนนี้หลายๆเพื่อนๆหลายๆคนผมทราบว่าน่าจะค่อนข้างรู้แล้วก็อัปเดตข่าวสารของกรีลิชไปประมาณนึงแล้วว่ามีความเป็นไปได้แล้วแหละที่เขาจะย้ายมาเล่นให้กับสโมสรเราในช่วง ฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับผมซึ่ง ข่าวของกรีลิชเนี่ยไล่เรียงมาตั้งแต่วันที่ อ่านี้วันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมครับผมยี่สิบเก้าก็น่าจะเป็นวัน วันนี้วันที่หนึ่งวันอาทิตย์ วันพฤหัส ที่ผมไม่ได้ทำคลิปพอดีนั่นเอง เป็นทางฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับผมสื่อ tier หนึ่ง ก็ออกมารายงานว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นต้องนั้นติดต่อโดยตรงกับทางแอสตันวิลล่าในการ ที่ต้องการจะทำข้อตกลงในการ ซื้อตัวแจ็คกรีลิชนะครับผมโดยตรงเลยนะ direct contact โดยตรงแล้วก็คิดว่าดีลนี้จะไม่ยืดยาวแล้วก็จะจบได้ภายในไม่กี่วันนะครับผม ก็เป็นอัปเดตจาก ฟาบริซิโอโรมาโน่นี่ผมจะไล่เรียงให้ฟังนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า วันพฤหัสนะครับผมว่าไทม์ไลน์เป็นยังไงบ้างแล้วก็แอสตันวิลล่านั้น จริงๆก็คือเขาเนี่ยความหวังสูงสุดก็คือต้องการจะเก็บ hope to keep him ก็คือต้องการจะเก็บกรีลิชเอาไว้กับทีมนั่นเองนะ หลังจากนั้นครับผมวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับผมโรมาโน่ก็มาอัปเดตอีกหนึ่งรอบทาง ทวิตก็คือซิตี้นั้น ผลักดันที่จะทำให้ดีลของแจ็คกรีลิชนั้นสำเร็จ ในไม่ช้าก็คือ พยายามจะให้มันดีลเนี่ยมันกินเวลาไม่กี่วันนะผม แล้วก็ จริงๆทาง mancity เนี่ยพร้อมที่จะตรวจร่างกายกับ กรีลิชเลยถ้าสมมุติว่า บรรลุข้อตกลงแล้วก็แอสตันวิลล่านั้นให้ไฟเขียวทางกรีลิชก็จะสามารถดำเนินการในการตรวจร่างกายได้เลยนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่า mancity เนี่ย อ่าต้อง เหมือนจะ เพิ่มเพิ่มข้อเสนอไปด้วยจากการที่ตอนแรกเปิดเปิดข้อเสนอไปครั้งแรกนั้นอาจจะ ไม่ไม่ไม่ได้เป็นจำนวนเงินที่ทางวิลล่านั้นต้องการจะปล่อยกรีลิชก็อาจจะเป็นอยู่ราวๆสักเก้าสิบล้านปอนด์แต่ว่าพอมาบิดเงินครั้งที่สองเนี่ยมันประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วก็เหมือนจะมี เรียกว่าในสัญญาฉบับที่กรีลิชเพิ่งเซ็นกับทางวิลล่าไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ เนี่ย มัน มันเหมือนจะมีข้อหนึ่งที่เขียนว่าอาจจะมีค่าฉีกสัญญาหนึ่งร้อยล้านปอนด์หรือเปล่าอันนี้เหมือนมีข่าวออกมานะครับแต่ว่าก็คือหลายๆข่าวหลายๆสื่อเนี่ยออกมาตรงกันว่า อ่าซิตี้นั้นเพิ่มข้อเสนอเป็นหนึ่งร้อยล้านปอนด์ นะครับผมให้กับทางวิลล่าพิจารณาในการปล่อยตัวแจ็คกรีลิชนั่นเองแล้วก็ อ่าสื่อเนี่ย มีนักข่าวจากสื่ออย่างเทเลกราฟก็ยืนยันว่ามันน่าจะเป็นค่าตัวที่วิลล่านั้นไม่สามารถจะปฏิเสธได้เองสำหรับหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับผมหลังจากนั้นนะผม ก็เป็นวันนี้เลย หลังจากที่มีข่าวว่าวิลล่านั้นน่าจะตอบรับข้อเสนอของกรีลิช ก็ มีข่าวนี้มาเลยครับผมก็คือ วิลล่าเนี่ยปิดดิวลีออนไบลี่นะครับผมซึ่งเป็น เรียกว่าเขาเล่นตำแหน่งตัวรุก ก็คือปีกขวาเนี่ยเป็นตำแหน่งถนัดก็คือปีก ถ้าให้เทียบก็คือตำแหน่งเดียวกับริยาดมาเรสก็คือเป็นกองหน้าตัวรุกอะเป็นปีกตัวรุกของทางไบเออร์ลิเวอร์คูเซ่นนะครับผมลีกจากจากลีกบุนเดสลีกานะปิดดิวเนี่ยด้วยราคาที่สามสิบล้านปอนด์นะครับผมซึ่งหลายๆสื่อหลายๆสำนักเนี่ยก็คาดว่ามันเป็นการที่ ซื้อมาซื้อผู้เล่นตัวรุกเนี่ยมาแทนแจ็คกรีลิชหรือเปล่าแต่อย่าลืมเพราะว่า แอสตันวิลล่านั้นเหมือนจะเตรียมการเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วโดยเขาซื้อ เอมิเลียโนบูเอนเดียมาจากทางนอริชซิตี้ ตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดแรกๆเลยนะครับผม ก็บูเอนเดียเนี่ยถ้าเทียบตำแหน่งจริงๆอ่ะตำแหน่งเขาอ่ะ แทนกรีลิชตรงกว่าลีออนเบลลี่นะครับผมว่าเพราะว่าบูเอนเดียเนี่ยเขาตำแหน่งกองกลางตัวรุกแบบกรีลิชเลยเป๊ะๆแต่ว่าไบลี่ เบลลี่เนี่ยเขาเล่นเป็นพวก ปีกนะครับผมแบบสเตอร์ลิงแบบริยาดมาเรสนะอาจจะไม่ได้แบบ แบบว่าทับตำแหน่งกรีลิชเป๊ะๆแต่บูเอนเดียเนี่ยเป๊ะๆเลยครับเหมือนซื้อมาแทนนะครับผมซึ่งตอนนี้วิลล่าก็ซื้อ ในตำแหน่งตัวรุกเนี่ยมาสองคนแล้วซึ่ง ถ้าเสียกรีลิชไปก็ คิดว่าน่าจะเพียงพอในการทดแทนการขาดหายไปของแจ็คกรีลิชอย่างแน่นอนนะครับซึ่ง ผมคิดว่าตอนนี้วิลล่าน่าจะรับและร้อยล้านปอนด์เพราะไม่งั้นวิลล่าไม่กล้าไม่กล้าจ่ายเงินสามสิบล้านปอนด์หรอกครับ ถึงแม้ว่าวิลล่าเนี่ยจะไม่มีปัญหาการเงินอย่างที่หลายๆสื่อได้รายงานนะแต่ผมเชื่อว่าถ้าเขาไม่ได้เงินเนี่ยถ้าเขาไม่รับไม่ได้รับเงินเนี่ยเขาจะไม่กล้าไม่กล้าทุ่ม ซื้อเพิ่มหรอกครับเพราะเขาก็เพิ่ง เพิ่งซื้อไปเองใช่ไหมบูเอนเดียเมื่อเปิดตลาดก็ไม่ได้ค่าตัวไม่ได้ไม่ได้แบบถูกๆนะก็ ประมาณนี้เหมือนกันนะอันนี้ก็มาซื้อเบลลี่คนหนึ่ง ก็แบบครึ่งร้อยล้านปอนด์นะสำหรับสองคนนะเกินเกินไปหน่อยด้วยนะครับผมซึ่ง ผมคิดว่าเขาน่าจะรับข้อเสนอของเราแล้ว แล้วก็กรีลิชนั้นน่าจะมาตรวจร่างกายกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยในช่วงต้นสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนครับผม ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดขึ้นมาจริงๆนะ ผมคิดว่าแมนซิตี้จะสามารถปิดดีลกรีลิชภายในสัปดาห์หน้าได้อย่างแน่นอน ซึ่ง เป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นก็อยากจะให้บอร์ดบริหารแล้วก็ทางซิกิปิกริสไตล์ผอ.กีฬาเนี่ยปิดดีลกรีลิชให้เร็วที่สุด เนื่องจากเขาเนี่ยอยากจะใช้กรีลิชเนี่ยลงแข่งขันในศึก Community Shield นั่นเอง แล้วก็อยากจะให้มาฝึกซ้อมกับ session เพื่อนร่วมทีม แล้วก็มาซึมซับแผนให้ได้เร็วที่สุดนะครับผม แล้วก็อยากจะใช้งานในศึก Community Shield นั่นเอง ซึ่งผมก็คิดว่า น่าจะแหละครับ น่าจะปิดดีลได้ประมาณเนี่ยวันจันทร์อังคารพุธไม่น่าเกินวันพุธอ่ะ ไม่น่าเกินพุธจริงๆ สำหรับดีลกรีลิชนะครับผม ก็นั่นแหละครับ ใกล้แล้วผมใกล้จะเป็นความจริงสำหรับดีลแรกของสโมสรเราในตลาดซัมเมอร์นี้ นะครับ ก็สำหรับ กรีลิชนั้นมีแหล่งข่าวมา อันนี้เป็นเว็บไซต์จากทาง City Extra นะครับผมเป็นเว็บของ แฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แหละ เป็นเว็บของทางแฟนคลับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับ ก็ รวบรวมข่าวมาบอกว่า อย่างนี้เขาบอกว่าแจ็ค อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าอ่านว่าอะไร น่าจะเป็น กวางแฮนนะครับผม เป็นนักข่าวจากทาง Daily Mail นะ The Daily Mail นะ ของทางอังกฤษ ก็บอกว่ากรีลิชเนี่ย วิลล่านั้นยอมรับข้อจะจะยอมรับข้อเสนอหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วก็กรีลิชจะเซ็นสัญญากับทางซิตี้เราเป็นเวลา ห้า ปี แล้วก็รับค่าเหนื่อยเนี่ย สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับผมผมว่าก็ไม่ได้เยอะไปนะ ก็กำลังดีนะครับ ไม่ได้ทำลายเพดานค่าเหนื่อยด้วย รวมไปถึงจอห์นเพอร์ซี่แล้วก็ไมค์แม็กเกรซครับผมเป็นนักข่าวจากทาง The Telegraph นะ ก็ได้ยืนยันว่า ข้อเสนอหนึ่งร้อยล้านปอนด์ของทาง ซิตี้เนี่ยน่าจะเป็นที่ยอมรับแล้วก็จะทำให้ดีลนั้นสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับผมก็รายงานตรงกันครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่าน่าจะปิดดีลแล้วก็ตรวจร่างกายภายในวันพุธแน่นอนนะผม น่าจะวันพุธนี่แหละผมคิดว่าไม่น่าเกินนี้นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมและนี่ครับผมก็เป็นทาง account อย่าง City Extra นะครับผมมา อ่า เอาภาพออกมาให้ดูก็คือเมื่อ เมื่อวันนี้เลยนะครับผมเมื่อประมาณช่วงช่วงเช้ามืดของวันนี้ ก็กรีลิชนั้นเดินทางกลับมาจากการพักผ่อน โดยเครื่องบินส่วนตัวกลับมาถึงอังกฤษแล้วนะครับผมนี่ครับผมกางเกงสีฟ้าเหมือนบอกอะไรบางอย่างเหมือนจะไปสโมสรสีฟ้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า สาธุนะครับผมรีบๆมาสักทีนะครับแจ็คกรีลิชนะครับผม ทุกคนตั้งตารอ รวมไปถึงก็มีข่าวเกี่ยวกับอีกหนึ่งคนแข้งเป้าหมายของเราอย่างแฮร์รี่เคนครับผม ว่าแฮร์รี่เคนนั้น ต้องการที่จะย้ายมาเล่นให้กับซิตี้ตามรอยแข้งเพื่อนร่วมชาติอย่างแจ็คกรีลิชนั่นเองนะครับผมแล้วก็ เขาเนี่ยจะเข้ามารายงานตัวฝึกซ้อมกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงสัปดาห์หน้า แล้วก็จะหาข้อสรุปแล้วก็พูดคุยกับทางสโมสรในความเป็นไปได้ที่จะย้ายมาร่วมทีม mancity นะครับโดย จอห์น เพอร์ซี่ เมื่อกี้ที่ผมพูดไปเนี่ยจอห์นเพอร์ซี่จากทาง The Telegraph เนี่ยเขาก็ได้ ได้บอกว่าแฮร์รี่เคนนั้นมีความต้องการที่จะย้ายมาเล่นให้กับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมแล้วก็น่าจะพยายามหาความเป็นไปได้มากที่สุดในการย้ายมานั่นแหละแต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วผมคิดว่าดีลแฮร์รี่เคนอ่ะมันจะยากกว่า ของกรีลิชเพราะว่า อ่าสเปอร์อ่ะ เขาอยากจะรั้งแฮร์รี่เคนเอาไว้จริงๆ แล้วก็ ค่าตัวของแฮร์รี่เคนเนี่ยจะเป็นปัญหาเพราะว่าผมคิดว่ามันจะเกินหนึ่งร้อยล้านปอนด์ แล้วถ้ามันเกินหนึ่งร้อยยี่สิบไปอ่ะ ผมคิดว่ายังไงซิตี้ก็ไม่จ่ายแน่นอน หรือเป็นไปได้สุดก็คือแฮร์รี่เคนนั้นต้องเป็นคนผลักดันดีลเองครับผม ต้องแบบ งองแงต้อง แต่ว่าผมคิดว่าแฮร์รี่เคนจะไม่งองแงนะจะพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดแต่ว่าอย่างน้อยครับเขาต้องเป็นคนผลักดันตัวเองผลักดันดีลนี้ให้เกิดขึ้น เขาต้องมีส่วนไม่ใช่ปล่อยให้สโมสรให้ตัวแทนเป็นคนจัดการ มันจะยากสำหรับซิตี้ถ้าเขาไม่เป็นคนลงมาเล่นเองนะครับผมสำหรับดีลแฮร์รี่เคนนะครับผม แล้วก็ปิดท้ายด้วยข่าวเอ่อของทาง สโมสรเราอีกหนึ่งหนึ่งข่าวก็คือข่าวกับแบ็กซ้ายนะครับผมที่ก่อนหน้านี้มีข่าวกับทาง อ่า ใครนะ ของ Sporting ใช่ไหมนูโน่เมนเดสของ Sporting ซึ่งก็ได้ปฏิเสธไปแล้วว่าไม่ได้มีความสนใจในตลาดซัมเมอร์นี้นะแต่นี่ผุดมาอีกคนนะครับผมเป็นกริมันโดนะซึ่งกริมันโดเนี่ยเป็นแบ็กซ้ายจากทางเบนฟิก้าซึ่งเคยมีข่าวกับสโมสรเราไปแล้วนะครับผมเมื่อประมาณสองฤดูกาลที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดเคยมีข่าวแล้วคนเนี้ย ก็คือทางเบนฟิก้านั้นต้องการสามสิบล้าน สามสิบล้านยูโรนะผมเป็นค่าตัวก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบปลายๆยี่สิบปลายๆล้านปอนด์นะประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดล้านปอนด์ประมาณนี้ ไม่แพงนะผมไม่แพง น่าสนใจ ซึ่งก็เป็นที่หมายตาของเป๊ปมานานแล้วแหละอย่างที่ผมบอกว่ามีข่าวกับทีมเราไปแล้วเมื่อประมาณ สองสาม ฤดูกาลที่แล้วนะผม ก็คนรายงานข่าวเป็นเปโดร อเมลดานะซึ่งเป็นนักข่าวที่เป็นนักข่าวชาวโปรตุเกสนั่นเองซึ่ง เบนฟิก้าเนี่ยเป็นสโมสรในโปรตุเกสใช่ไหมแล้วก็กริมันโดกริมันโดผมไม่แน่ใจว่าเป็นคนโปรตุเกสไหมแต่ว่าถามว่าความความเชื่อมโยงแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็มีอยู่บ้างเพราะว่าลีกโปรตุเกสนักข่าวโปรตุเกสก็อาจจะมีแหล่งข่าวที่ อาจจะพอมีมูลได้บ้างแต่ก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อเพราะว่ายังไม่มี tier หนึ่งออกมาเล่นแซมลีพวกอ่า อย่างสำนักข่าวอย่าง Sky Sports Atlantic ยู เค หรือ Fabrizio Romano ก็ยังไม่ได้ตีข่าวเกี่ยวกับแบ็กซ้ายคนนี้นั่นเองครับผม ก็เรียกว่า อ่า เป็นข่าวเพื่อให้เรา เรียกว่าไง อาจจะ เพราะว่าเรามีข่าวกับแบ็กซ้ายบ่อยหรือเปล่าช่วงตลาดซัมเมอร์เนี่ย แต่อย่างที่ได้เคยรายงานไปก่อนหน้านี้ครับ เพราะว่า ผมคิดว่าไม่น่าจะซื้อแบ็กซ้าย เพราะว่าซิตี้น่าจะต้องการใช้เมนดี้ให้ที่คุ้มที่สุด แล้วก็อย่างที่เคยรายงานไปว่าเมนดี้เนี่ยมันไม่มีคนซื้อจริงๆครับ ถ้ามันไม่มีคนซื้อเนี่ยมันก็ไม่มีความจำเป็น ถ้าไม่เราไม่ได้ขายเนี่ย มันก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องซื้อใช่ไหม เรายังมีอเล็กซานโดรซินเชนโกมีทั้งเบนจามินเมนดี้รวมไปถึงอย่างที่ผมเคยรายงานว่ามันคนอื่นก็โยกไปเล่นได้อเมริกลาปอก็โยกไปเล่นได้ อาจจะไม่ได้แบบเป็นแบ็กซ้ายธรรมชาติแต่มันก็โยกไปแทนได้ แล้วก็มี squad depth ถึงสองคนอย่างซินเชนโกกับ ทางเบนจามินเมนดี้มันก็เลยไม่มีความจำเป็น นั่นเองนะผมคิดว่าอาจจะเป็นกระแสเฉยๆแต่ว่าไม่ได้เป็นความสนใจจริงๆนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็น ข่าว ทั้งหมดที่ผมได้ไล่เรียงแล้วก็พยายามที่จะเอามาเปลี่ยนให้กับเพื่อนๆใน Channel TCityzens ได้ฟัง แล้วก็เพื่อนๆสำหรับ คนที่ชื่นชอบเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อัปเดตกันในวันนี้นั่นเองก็ไล่เรียงมาตั้งแต่วัน พฤหัสเลยที่ผมไม่ได้ทำคลิปนะ ในส่วนของดิวแจ็คกิลิชนั่นเองนะครับผม ก็ ขอประทานอภัยแล้วก็ขอโทษมาอีกหนึ่งครั้งเกี่ยวกับเรื่องที่หายไปนะผม วันพฤหัสศุกร์นะก็มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะวิดีโออยู่ดีมันก็หายไปนะผม ก็ได้ทำคลิปชี้แจงไว้แล้วถ้าใครอยาก ดูก็ไปตามดูได้คลิปเมื่อคืนนะผมก็คลิปก่อนหน้าคลิปนี้นั่นเอง นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ